วิธีเลือกเรียน ข้อที่5ฉบับมือใหม่ ไม่พลาดแน่นอนน้องเจ้า ไปลุยกันครับ สำหรับข้อที่5นะครับสีใบ จะต้องไม่สดดำมันเกินไปนะครับผม เพราะว่าถ้าเกิดเราเลือก แบบนั้นแล้วเนี่ย ถ้ามาซื้อได้ไหมก็ซื้อได้ครับ แต่ว่าเขาจะดูแลอย่างดีเลย พอสีมันเข้ม สีมันไม่ได้แบบเป็นสีอ่อนออกเรื่องๆอะไรแบบนี้ครับ แต่พอเราเอาไปไว้ในสนามจริงนู่น ไว้ในแปลงทุเรียนที่คุณที่ว่าปลูกกัน มันจะอ่อนแอ มันจะคือมันโดนแดดแรงกัน แต่ถ้าเกิดเอาแบบ สีเหลืองออกเขียวๆน้อยๆนะ อันนี้รับรองว่า ยอดเดินแน่นอน เพราะว่าอันนี้มัน ทนต่อแดดทนต่อสภาพแวดล้อม เพราะมันผ่านการโดนแดดมาอย่างหนักเลยนี่ผมใช้สเลนเทียวมันบางอย่างแรงเลยนี่ คือยื่นในแปลงเพาะมันร้อนร้อนเลยแหละนี่ ซึ่งพอทีนี้มันมี ปรับองศาได้ ปรับอุณหภูมิได้ โอกาสที่มันเติบโต มันแตะยอดมันก็มีสูงครับผม เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกดีๆนะ เวลาไปเลวในแปลงเพาะของใครเนี่ย ถ้าเกิด สีมันเข้มแรงเข้มเกินจริงกันเพื่อนๆนั่นแหละอย่าไปเลือก เอาแค่ว่าสีมัน ออกสีแบบสีเขียวอ่อนๆเรื่องอ่อนๆน้อยๆนะไม่ใช่เรื่องเกินนะถ้าเรื่องเกินนั้นขาดปุ๋ยแล้วนั่น นะ โอเค เดี๋ยวข้อ6ก็ติดตามไว้ แล้วเดี๋ยวไปเจอกัน ขอบคุณครับ ชัดเจนในวัยรุ่น